สวัสดีครับมาพบกันแล้วนะครับกับผมอาชีพบ้านๆนะครับวันนี้มาวางเบ็ดลอยผู้วายนะครับมาลุ้นปลากันครับผมว่าจะได้ตัวมานะครับผมตามมาดูครับ มาดู ปลาหน้าตาเล็กดูวางไว้ตรงไหนนะครับ ได้อยู่ ปลาเลยกับปลาเลย
สุดยอดมากครับยักษ์เลยครับ ตัวนี้
เดี๋ยว
ยักษ์เอาเลย
โอ้ครับ
ยักษ์เอาเฉยๆ สุดยอดมากครับ นี่ครับปลาขึ้นนอนครับขึ้นนอน ริมตื้นนะครับฝนตก
มันได้อยู่นะ
ใช่
มาเลย แบบนี้นะครับผม เรานี่ตัวเร็ว
ตัวนี้ครับ ปลาดุกครับ
กระโจนกระโจน
ปลาจร ใส่ถ้วยห้ามนะครับในลักษณะนะ
ครับผม แต่ต้องเต็มแล้วครับต้องเต็มแล้ว เต็มนึ่งยักษ์นะครับ อีกหนึ่งเต็มครับอีกหนึ่งเต็ม นี่ครับเต็มช่วยๆครับใส่ช่วยๆเลย มาลุ้นกันต่อครับผมกับพวกเราอาชีพบ้านๆนะครับ อีกเต็มครับผม มานอนเน่งนะครับตัวเล็ก ผมเป็นว่านะครับดู นะครับเบ็ด20 ตานะครับ แล้วประมาณนี้ก็ได้พอได้เก่งนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมผมเราอาชีพบ้านๆนะครับขอบคุณกับผม